นี้เป็นภายในตู้วัตถุมงคลนะที่มีให้บูชาจะทันหลวงปู่สดทั้งหมด นะฮะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ตรงนี้นะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ที่วัดโพธิ์แตงใต้ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ผมเดินทางมาที่นี่ก็มีความรู้สึกประทับใจในบรรยากาศนะ เพราะว่าติดริมแม่น้ำเลยนะ บรรยากาศดีๆ ลมพัดเย็นสบายเลยนะครับ แล้วก็วัดแห่งนี้ ผู้คนเดินทางมาน้อยนะ ก็ทำให้มีความเงียบสงบด้วย ผมก็เลยชอบเดินทางมา แบบอยู่เงียบๆอ่ะบรรยากาศดีๆ และที่นี่ครับในอดีตนั้นก็มีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงครับ ก็คือหลวงปู่สดเคยเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ แล้วครั้งนี้ครับผมเดินทางมาจะมาอัปเดตเกี่ยวกับวัตถุมงคล ของหลวงปู่สดให้ได้รับชมกันนะครับ ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังเหลืออะไรให้เราบูชาอยู่บ้าง เกี่ยวกับวัตถุมงคลนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ ก็หลายๆท่านเนี่ยก็อยากจะมีวัตถุมงคลที่ดีๆไว้บูชา วัตถุมงคลของหลวงปู่สด วัดโพธิ์แตงใต้ก็เป็นอีกพระเกจิอาจารย์ พระสงฆ์อีกรูปหนึ่งที่ผมขอแนะนำนะ ถ้าเกิดท่านที่ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับ พระอริยสงฆ์หรือพระสงฆ์ที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ ก็จะมีชื่อของหลวงปู่สด อยู่ด้วย เหตุผลก็คือว่าหลายท่านก็คงรู้จักกันดี เกี่ยวกับสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่แล้วนะครับ ก็คือองค์ที่ สิบเก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งหลายๆท่านก็ ให้การยอมรับเกี่ยวกับคุณธรรมของท่านนะ สมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนให้ความเคารพศรัทธาต่อหลวงปู่สดด้วย ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่น่าจะเป็นการยืนยันถึงคุณธรรมของหลวงปู่สดด้วย แม้ว่าหลวงปู่สดจะมรณภาพไปแล้วนะครับ แต่วัตถุมงคลของท่านนั้นยังมีให้บูชาอยู่นะ ในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เนี่ยจะเหลืออะไรบ้าง แล้วก็ ราคาก็ไม่สูงมาก สามารถที่จะมาบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ วัตถุมงคลก็เป็นเพียงเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับ มีไว้เพื่อให้เราระลึกถึงการทำความดี วันนี้ผมก็จะ มาอัปเดตให้ดูนะ วัตถุมงคลของหลวงปู่สด วัดโพธิ์แตงใต้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น เหลืออะไรให้ได้บูชากันบ้างครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะ จะไปกราบสังขารของหลวงปู่สดด้วย แล้วก็วัตถุมงคลก็มีให้บูชาอยู่ด้านบนศาลาตรงนี้ครับศาลาการประเรียนนะครับ มีบรรยากาศดีมากเนี่ย มีลมพัดอยู่เรื่อยๆเลยแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เนี่ยพอขึ้นมาบนศาลาด้านบนนะเราจะเห็นรูปนะ นี่ครับสมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อน มาเยี่ยมหลวงปู่สดนะ แล้วก็มี องค์รูปหล่อหลวงปู่สด ด้านหน้าครับแล้วก็โลงแก้ว บูชาสังขารหลวงปู่สด ด้านบนจะมีภาพถ่ายนะเมื่อครั้งสมเด็จพระสังฆราชมาเยี่ยม หลวงปู่สด อยู่บ่อยครั้งครับ อันนี้เป็นภาพสมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนนะองค์ที่สิบเก้า รดน้ำศพหลวงปู่สดครับ เป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่า สมเด็จพระสังฆราช ให้ความเคารพนับถือต่อหลวงปู่สดเป็นอย่างมากครับ เดี๋ยวต่อไปไปดูวัตถุมงคลนะ นี้เป็นภายในตู้วัตถุมงคลนะที่มีให้บูชาจะทันหลวงปู่สดทั้งหมด นะฮะ นี่ฮะมีทั้งพระปิดตาครับ นะ แบบเสมาครับแบบเหรียญก็มีนะ แบบรูปหล่อลอยองค์ก็มีครับ เป็นปีสามหกปีสามเจ็ดนะก่อนมรณภาพไม่นาน เหรียญใบโพครับมีทั้งแบบใหญ่แบบเล็กนะ นี่ก็สร้างปีสามหก โอเคครับ วันนี้ก็พามาชมวัตถุมงคล อัปเดตให้ดูนะ ยังมีให้บูชา อยู่นะสำหรับวัตถุมงคลที่ทันหลวงปู่สด แห่งวัดโพธิ์แตงใต้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังมีให้บูชากันอยู่อยู่หลายองค์นะ ยังไงถ้าเกิดท่านที่มีความศรัทธาอยากได้วัตถุมงคล ที่เป็นสิริมงคลดีๆ สร้างขึ้นโดยพระเกจิอาจารย์หรือพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หลวงปู่สดวัดโพธิ์แตงใต้ผมขอแนะนำ